เมื่อมหาเศรษฐีคนหนึ่งจากไปครับ เขาทิ้งไว้ซึ่งมรดกมูลค่ามหาศาล และที่สำคัญกว่านั้นคือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนสุดๆ จนกลายเป็นมหากาพย์การต่อสู้ในชั้นศาลที่น่าติดตามมากๆเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีนี้กัน ว่าสุดท้ายแล้วเอกสารทางกฎหมายกับการกระทำจริงๆเนี่ยอะไรจะสำคัญกว่ากัน ใช่ค่ะ คือในชีวิตจริงเนี่ยความสัมพันธ์ของคนเรามันซับซ้อนกว่าในกระดาษเยอะเลย แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเป็นแบบนี้กฎหมายจะมองเรื่องนี้ยังไง ใครกันแน่คือทายาทตัวจริง นี่แหละค่ะคือปมใหญ่ที่ศาลสูงสุดต้องคลี่คลาย ครับวันนี้เรามี สี่ ประเด็นหลักๆ ที่ต้องไขปริศนาไปพร้อมกันนะครับ เริ่มจากภาพรวมว่าใครสู้กับใครบ้าง ตามมาด้วยปมเรื่องสิทธิ์ของลูกๆ ที่เกิดนอกสมรส แล้วไปต่อกันที่สถานะสุดแปลกของอดีตภรรยาที่หย่าแล้วแต่ยังไม่เลิก และปิดท้ายด้วยบทสรุปจากศาลฎีกาครับผม เรื่องมันเริ่มขึ้นทันทีที่นักธุรกิจใหญ่ท่านนี้เสียชีวิตเลยค่ะ เรียกว่าฝุ่นยังไม่ทันจางศึกชิงมรดกพันล้านก็เปิดฉากขึ้นทันที แล้วก็ไม่ใช่แค่คนสองคนนะคะ แต่มีหลายฝ่ายมากที่พร้อมจะเข้ามาอ้างสิทธิ์ในทรัพย์สินกองโตนี้
โอ้โห มาดูตัวละครหลักกันก่อนนะครับ ฝั่งผู้ร้องเนี่ยคือน้องชายแท้ๆของผู้ตายเลย แต่อีกฝั่งนี้สิครับ คือผู้คัดค้าน มีทั้งคุณแม่ของลูกชายนอกสมรสหนึ่งคน คุณแม่ของลูกสาวนอกสมรสอีกสองคน และที่พีคที่สุดเลยคือ ผู้คัดค้านที่ สี่ เป็นอดีตภรรยาที่หย่ากันไปแล้ว แต่กลับมีลูกด้วยกันถึง เจ็ด คน สาม กลุ่มนี้แหละครับที่เป็นตัวแปรสำคัญของคดีนี้เลย
นี่คือปมแรกที่ศาลต้องตัดสินเลยครับว่า เด็กๆที่เกิดจากพ่อแม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ยจะมีสิทธิ์ในมรดกของพ่อหรือเปล่า ซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะคำตอบของคำถามนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการแบ่งมรดกไปเลย ใช่ครับ หัวใจของเรื่องนี้มันอยู่ที่คำว่า การรับรองบุตรเนี่ยแหละครับ คือต้องบอกว่ากฎหมายไทยเราเนี่ยเปิดกว้างมากนะครับ คือถึงพ่อแม่จะไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ถ้าตัวพ่อเองได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเนี่ยลูกฉัน เด็กคนนั้นก็มีสิทธิ์รับมรดกได้เต็มที่เหมือนกันเลยครับ ซึ่งการแสดงออกที่ว่านี่แหละที่กฎหมายเรียกว่าพฤติการ และเป็นจุดตัดสินของคดีนี้เลย และหลักฐานที่ฝั่งคุณแม่ของลูกชายนอกสมรสร้นนำมาสู้ในศาลนี่คือแน่นปึกเลยค่ะ ทั้งสูติบัตรที่ระบุชื่อพ่อ ทะเบียนบ้าน เอกสารจากโรงเรียน การให้บ้านให้รถใช้อยู่ตลอด แถมยังให้ใช้นามสกุลอีก แต่มีจุดที่น่าสนใจมากๆ คืออะไรรู้ไหมคะ คือตัวน้องชายของผู้ตายเองที่เป็นคนฟ้องคดีนี่แหละค่ะ ก็เคยจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับหลานชายคนนี้ หลังพี่ชายเสียไปแล้วถึง สาม เดือน ก่อนจะมาเปลี่ยนใจทีหลัง ถูกต้องครับ และนี่คือคำวินิจฉัยที่ชัดเจนจากศาลฎีกาเลย ศาลท่านมองว่าการกระทำทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ทั้งการเลี้ยงดูอย่างเปิดเผย ให้การศึกษาให้ใช้นามสกุล ทุกอย่างมันฟ้องด้วยตัวมันเองอยู่แล้วครับ รวมกันแล้วถือว่าเป็นการรับรองบุตรโดยพฤตินัยไปเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเอกสารใดๆ มายืนยันเพิ่มเติมอีก ส่วนเคสของลูกสาวอีกสองคนนี่ยิ่งง่ายเลยค่ะ เพราะมีทั้งสูติบัตรแล้วก็มีหนังสือยินยอมให้ใช้นามสกุลที่ตัวคุณพ่อเซ็นชื่อกำกับไว้เองเลย แบบนี้ก็ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถือว่าหลักฐานแน่นหนามาก สรุปว่าปมแรกก็คลี่คลายไปได้สวยงาม เด็กๆทั้ง สาม คนจึงเป็นทายาทโดยชอบธรรมครับผม
ถ้าคิดว่าเรื่องลูกๆซับซ้อนแล้วนะครับ มาเจอปมต่อไปก่อน นี่คือเรื่องของอดีตภรรยาที่เรียกว่าหย่าแต่ไม่เลิก คำถามสำคัญก็คือว่าในเมื่อมีใบหย่าอยู่ทนโท่ เธอจะกลับมามีสิทธิ์ในกองมรดกได้ยังไงกัน ลองดูไทม์ไลน์นี้สิคะ ไม่น่าเชื่อเลย พวกเขาจดทะเบียนหย่ากันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ แต่หลังจากหย่าเสร็จกลับมีลูกด้วยกันเพิ่มอีก หก คน แล้วก็ยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไปอีกนานถึง สิบสาม ปีเต็มๆ เอ๊นี่มันการหย่าแบบไหนกันแน่คะเนี่ย นี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ คือในทางกฎหมายในกระดาษเนี่ยทั้งสองคนคือคนอื่นไปแล้ว แต่ในชีวิตจริงกลับยังเป็นสามีภรรยาที่ร่วมสร้างครอบครัว เลี้ยงลูก และทำธุรกิจด้วยกันมาตลอด ศาลท่านเลยมองลึกไปกว่าตัวเอกสารครับ ท่านมองไปถึงเจตนาที่แท้จริง ว่าการหย่าครั้งนั้นมันอาจจะเป็นแค่การหย่าในนามเฉยๆ เพื่อเหตุผลบางอย่าง แต่ไม่ใช่การตัดขาดความสัมพันธ์กันจริง แต่มีหลักฐานชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ทุกคนในศาลต้องทึ่งไปเลย มันคือตัวเลขหนี้สินที่อดีตภรรยาคนนี้ ยอมเซ็นค้ำประกันให้กับธุรกิจของผู้ตาย เป็นจำนวนเงินสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านกว่าบาทค่ะ ใช่แล้วครับ ตัวเลข พันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะครับ คงไม่มีใครที่จะยอมเอาตัวเองไปเสี่ยงเซ็นค้ำประกันให้คนอื่นง่ายๆ ถ้าไม่ใช่คนที่ไว้ใจกันจริง ๆ หรือเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันจริง ๆ ซึ่งการกระทำนี้มันดังกว่าใบหย่าเป็นร้อยเท่าเลยครับ ศาลเลยมองว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่พิสูจน์ว่าทั้งคู่ยังคงทำมาหากินและสร้างฐานะร่วมกันมาตลอด เธอจึงควรมีสิทธิ์ในทรัพย์สินในฐานะเจ้าของร่วมครับ คดีนี้สู้กันยาวนานมากค่ะ ผ่านมาทั้งศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ซึ่งคำตัดสินก็มีพลิกไปพลิกมานะคะ และในที่สุด มหากาพย์เรื่องนี้ก็เดินทางมาถึงฉากสุดท้ายที่ศาลฎีกาแล้วคำตัดสินสุดท้ายจะเป็นยังไง มาดูกันเลยค่ะ และนี่คือบทสรุปครับศาลฎีกาไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่เลือกทางออกที่ดูจะยุติธรรมกับทุกฝ่ายมากที่สุด โดยให้ตัวละครหลักทั้ง สี่ ฝ่ายนั่นก็คือ น้องชายของผู้ตาย คุณแม่ของลูกๆ นอกสมรสทั้งสองกลุ่ม และอดีตภรรยาเข้ามาเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกัน ซึ่งการตัดสินแบบนี้สะท้อนให้เห็นเลยครับว่าศาลยอมรับความสำคัญของทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของผู้ตายอย่างแท้จริง ใช่เลยค่ะ คดีนี้สอนให้เรารู้เลยว่าศาลมองลึกไปกว่าแค่กระดาษแผ่นเดียว ศาลมองไปที่ความเป็นจริงของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก หรือความสัมพันธ์ของสามีภรรยา ที่ถึงแม้จะหย่ากันทางกฎหมายไปแล้ว แต่พฤติกรรมมันฟ้องว่ายังคงเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันอยู่ เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดต่อเลยนะครับว่า ในโลกแห่งความจริงที่มันซับซ้อนแบบนี้ สุดท้ายแล้วในสายตาของกฎหมายเนี่ยการกระทำหรือพฤติการมันอาจจะสำคัญกว่าลายเซ็นบนกระดาษจริง ๆ ใช่หรือไม่